คือเคยมีทรงนี้เมื่อสมัยสมัยที่เขายังเด็กอ่ะแล้วแม่ก็ขายไปเพราะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าไม่ไม่เอาไม่ถือไม่ใช้อ่ะก็แสดงว่าคลิปที่ทำไปนี่ที่ใส่ของเตรียมพร้อมที่จะไปถือที่ลอนดอนเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ก็ เปลี่ยนค่ะ
อ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา unbox อีกแล้ว
อ่า ฮะ
ก็น่าจะเป็นคลิปที่หลายๆคนชอบนะคะ จริงๆแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายด้วยซ้ำเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
waitlist กับใบนี้มานานมากแล้วแบบสักพักแล้วรู้สึกว่าไม่น่าได้
นาน อืม อืม
เร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่าเขาเข้ามาน้อยด้วย แล้วก็เห็นว่าผลิตออกมาน้อย
อ่า
ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ไม่น่าทัน แล้วก็
ที่จะไปลอนดอนใช่ไหมอืม
ใช่แล้วก็ไม่น่าไม่น่าได้ ก็เลยแบบอ่ะทำใจไปแล้ว แต่สุดท้ายก็ได้มาครอบครองแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนะคะ สดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวมา
อืม
unbox ไปพร้อมๆกันนะคะว่าหน้าตาของน้องจะเป็นยังไงแอบแบบ sneak peek ไปแล้วเรียบร้อยเมื่อคืนนะคะ แต่ว่าก็อดใจรอยังไม่ได้แกะแบบกระดงกระดาษอะไรออกมานะ ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ
อืม
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย เบิกตัวค่ะ
เบิกตัวโอ๊ยอะไรอะไรนะอยากได้ตลอด
โอเค
อืม
อ่ะน้องกล่องดำนะคะ
ไม่เข้าใจ
แต่ทุกคนน่าจะเห็นจากปกคลิปไปแล้วเรียบร้อย
อืม อ่า
นะ ก็
อ่ะทำไมถึงชอบ
เป็นเป็นรุ่นนะคะ Chanel Duma Backpack นะคะ
อืม อืม
จริงๆแล้วใบเนี้ยเคยทำออกมาเมื่อนานมากแล้ว แบบว่าเป็นรุ่นวินเทจเราเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาทำเป็นเหมือนแบบว่า
ใช่
recollection อีกรอบนะคะ
อืม อืม
ขออนุญาตเอาออก
มันน่าเอ็นดูเนาะเมื่อวานแม่ก็เห็นแบบแวบๆแล้วนี่นะ
ใช่
ตอนมาขอนะแม่ก็บอกอีกแล้วเหรอเป้อีกแล้วเหรอบอกมีก็เนี่ยไหนๆนะก็ทันไปลอนดอนไงมันปลอดภัยเวลาลูกเดินนะจะได้เอามาแขวนไว้ข้างหน้ามีเหตุผลตลอดอื
แล้วก็
ม
จริงๆแล้วรุ่นนี้นะคะทำออกมาหลายสีนะ ไม่ใช่แค่สีดำนะคะ
อ่า
ก็มีสีขาวสีเทาอะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าสีดำปลอดภัยที่สุด
อืม อืม ใช่
แล้วก็น่าจะใช้งานได้ง่ายที่สุด แต่ว่าจริงๆสีเทาก็แอบน่ารักนะ ถ้าใครสมมุติว่าแบบเบื่อกระเป๋าดำแล้ว
อืม
แต่สำหรับเราเราแบบ comfort zone เอาความปลอดภัยแล้วก็
เอาความปลอดภัยอืม
จะได้แต่งตัวได้ง่ายด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ
นี่ให้ดู แล้วรู้สึกว่าเขาจะมีเป็นอีกหนังหนึ่งด้วยที่มันเป็นหนังแรมที่มันยับยับอะ
อ๋อ
ที่เหมือนทำให้รู้สึกว่ามันวินเทจอะเออ
เออเออเออทำให้ดูมันดูวินเทจเก่าๆเออเออ
ซึ่งเขาบอกว่ารุ่นนั้นก็ฮิตมากแต่มันก็จะมีบางคนที่เขารู้สึกว่ามันรู้สึกว่ากระเป๋ามันเก่า
อ๋อเหรอ อื
แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสไตล์
มอืมอืมอืม
ซึ่งรุ่นนั้นก็น่ารัก
อ่ะ อืมจ้ะ
แต่ว่าเราได้รุ่นแรมแบบนี้มา
จ้ะก็มีเหตุผลตลอดเวลานะเวลาอยากได้ของจ้าไม่เป็นไรค่ะลูกอืม
นะคะ อ่ะ นี่ยังไม่ได้แกะเลย เราจะแกะไปพร้อมๆกัน
อ่ะ ลองดูซิว่ามันน่ารักอย่างไร
นี
แต่แม่ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แต่งตัวอะไรที่เท่ๆใช่ไหมก็กระเป๋าสไตล์ทรงอย่างเงี้ยมันก็เหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเดินทางแม่ก็ว่ามันก็จุของได้เยอะ
่ ใช่ ใช่แล้วก็
อ่า
ไม่ไม่หนักจนเกินไปด้วย
อ่ะก็แสดงว่าคลิปที่ทำไปนี่ที่ใส่ของเตรียมพร้อมที่จะไปถือที่ลอนดอนเปลี่ยนใช่ไหมคะ
เปลี่ยนค่ะ
อ่าเปลี่ยนนี่ไงคะนี่ไงคะใบนี้ที่เราทำคลิปไปเนี่ยที่ของเขาใส่ไว้ในนี้นี่เดี๋ยวนางก็จะเอาของทุกอย่างจากในใบเนี้ยเข้ามาใส่ในใบนี้แทนนี่นะคะเห่อเบอร์ห้าปล่อยแกไม่เป็นไรค่ะ
อุ้ย
ทำงานเหนื่อยมาก็มีของปลอบใจกันนิดหน่อยจะได้มีความขยันมากขึ้น
อืม
เขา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 พูดกับแม่เขาพูดกับแม่
เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะทุกคน
จ้าจ้าจ้า
นี่ไหมน่ารักไหม
น่ารักน่ารักอันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วเป็นหนังแหลมที่เขาบอกว่าเป็นรอยยาก
อื
รุ่นนี้นะ
ม มันน่าเอ็นดูอ่ะมันกระทัดรัด
จริงมันกำลังพอดีเล่ย
ใช ใช่ใช่แม่เนี่ยยอมรับสารภาพ คือเคยมีทรงนี้เมื่อสมัยสมัยที่เขายังเด็กอ่ะ
แล้วก็
แล้วแม่ก็ขายไปเพราะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าไม่ไม่เอาไม่ถือไม่ใช้อ่ะแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนั้นเราจะเปลี่ยนแบรนด์แล้วไงเราก็เลยมีความรู้สึกรวบรวมของ Chanel เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเออใบไหนที่เราไม่ใช้ก็เอาไปขายเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มอายุเยอะก็คงไม่มาใช้เป้เปอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ขายไปพอเริ่มมาแต่งตัวเอามาว่าแม่อีกเอ้าแม่ขายไปทำไมเอ้าก็ตอนนั้นแม่ก็ถามลูกแล้วเอาไหมไม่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 
ไปขาย
คำว่าไม่ไม่ของเขานี่ก็คือไม่จริงๆอ่ะแล้วไม่แตะจริงๆแม่ก็ต้องขายไปอืม
ไม่เอา รู้สึกว่า จะห่อได้แบบว่า
ได้แน่นหนามาก
เยอะมากแน่นหนามากนะคะ
แล้วพอมาครั้งเนี้ยพอเขามาเห็นเนี่ยเขาบอกลูกขอนะอ่ะแม่บอกอ่ะนี่แหละคือที่คุณเนรเทศเข้าไปนะจ๊ะเนี่ยไปไปมาเอากลับมาอีกแต่ครั้งนั้นเนี่ยมันจะใบใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วก็ความเป็นกระเป๋าอ่ะจะไม่กระเป๋าเท่าอันนี้เออใช่ใช่
เท่านี้ แล้วก็รู้สึกว่าของอันนั้นมันจะเป็นแบบทองทองกว่านี้เนาะ
ทองอลามอ่ะทองแบบสมัยวินเทจเลยล่ะโอ้โหทองแบบว่าตอนนั้นทองคงไม่แพงมั้ง
ทองอลามที่แม่เคยบอก
ก็เลยทอง
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นทองแบบว่ามองเหลือบๆแป๊บหนึ่งเหมือนเงิน
อาราม ใช่บางทีก็ดูเหมือนเงินแต่ก็เท่ดี่นะแม่ว่าอืม
ใช เท่ดี อ่ะเดี๋ยวให้ดู
อ่ะใบนี้ของเรานะเลยโดนในประเทศเนี่ยเขาไม่เอาไปแล้วอืมเขาบอกเขาขอเอาใบนี้ไปแทนอืมไม่เป็นไร
อ่ะแล้วข้างหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้
น่าเอ็นดูเนาะ
น่าเอ็นดูมาก
อืมพอเขาขอปุ๊บนี่แม่ก็อนุมัติปั๊บนะอืมเพราะมันน่าเอ็นดู
แล้วก็ คือสามารถถือได้สองแบบก็คือถือเป็นแบบ
อ่ะ
hand handbag แบบนี้ก็ได้
อ๋อเหรอเออเออเออ
จริงๆสามแบบก็ได้แล้วก็สะพายแบบอย่างนี้ก็ได้แล้วก็สะพายเป็นเป้ก็ได้
อ่า อ่า
ข้างในก็จุพอสมควรนะคะถ้าเดี๋ยวให้ดูแล้วก็ตรงนี้มัน
อืม
adjustable นะคะทุกคนคือมันสามารถที่จะขยายได้ตามแบบของข้างในนะ
อืม อืม เออ
แล้วก็เอาออกได้อันนี้เก็บไว้
มีเหตุผลทุกอย่างอะเลยก็อยากได้อะอืมนี่ว่าอ่ะครั้งนี้ใช้ใช้ใช้หน่อยกะ
จะได้ เก็บไว้ในนี้เก็บไว้ในถุงนี้ เพราะว่าต้องใช้
จ้าจ้าจ้าอืม
แล้วก็อันนี้มีพลาสติกไหมพยายามแกะพลาสติกออกให้หมดนะคะทุกคนเพราะว่า
ใช่
ไม่งั้นจะเหนียวแล้วก็ข้างหน้ามีความน่ารักมากเหมือนกระเป๋าตังค์ที่แบบ
อืมใช่
มันมีอยู่นะคะ
แล้วก็ใส่ลิปสติกยาดมอะไรอย่างเงี้ยอย่าใส่การ์ดนะลูกเดี๋ยวโดนล้วงกระเป๋า
ใช่ซึ่ง ล้วงใช่
อืม
อันนี้ก็ นี่ ใส่ได้ดิ
อืม
เดี๋ยวเลยอ่ะเก็บไป
อ่าอ่าใช้อีกละอืมจ้าจ้าโอเค
อันนี้ก็มีพลาสติกต้องพยายามแกะออกให้หมดนะเพราะว่ามันมีบางใบ่ที่เราแบบลืมแกะแล้วก็กลายเป็นว่าพอแกะออกมาแล้วเป็นรอย
ใช อืม เป็นรอยแล้วมันจะเป็นดำๆเป็นดำ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็นแปะๆเนาะซึ่งมันโอเคเลยแล้วก็
ๆน่ารัก อุ้ยได้เลยยิ่งการใช้ได้ยิ่งดีมากเลยสมัย่แม่นั่นไม่ได้เป็นแป๊ะนะ
อันนี้เป็นหมุน ใช หรอ
อืมเป็นหมุนอือฮึ
อืมอันนี้แบบโอเคเลยเรียบร้อยนะคะสำหรับ
หมุน เออ
Duma Backpack นะคะ Chanel Duma Backpack นะคะสองพันยี่สิบสอง
น่ารักอ่ะอืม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 
จริงๆเขาออกมาสักพักแล้วหลายเดือนแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ออกมาหลายเดือนแล้วแล้วก็
อืมแล้วลูกบอกน้องแก้มไว้
ใช่ลูกบอกน้องแก้มไว้ว่าอยากได้ก็บอกไว้ว่าอยากได้เป็นสีดำ
อืม เออ
เออก็เลยต้องรอนานหน่อยเพราะว่าน้องแก้มบอกว่ามันเข้ามาไม่เยอะ
อ๋อ
แล้วก็ คิวยาวก็ต้องตามคิวนะคะทุกคน
ยาวมาก อืม ดีว่าเขาเห็นก่อนเขาก็รีบโทรหาน้องแก้มเลย
ใช่
จองให้พี่เพื่อนด้วยอืม
โชคดีมากเลยที่ได้ทันเวลาก่อนไปลอนดอนมาเรามาใส่ของ
มาเดี๋ยวเรามาดูซิอ่ะ
ว่าเราใส่ของได้เยอะขนาดไหน
นั่น คลิปที่แล้วนะคะ ก็เนี่ยนางพกอะไรไปบ้าง กับใบนี้ตอนนี้ใบนี้ก็นะลูกนะอยู่บ้านไปนะลูกอืม เขานั่นไปละ
อ่ะ
เขาเปลี่ยนใจไปละพี่พะเพื่อนอ่ะ
ก็ นี่นะคะ
จ้ะ
อ่ะ ที่บอก passport holder กับพวกบัตรเครดิตแล้วก็เงินทั้งหลายแหล่ก็
อ่า อืม อืม
เรียบร้อยอ่ะเข้าได้
อืม
อ๋อแนวนอนแนวนอน
นั่นแหละนอนทับน้องไปอืมอืม
อันนี้ไว้ข้างหน้าไหมข้างหน้าได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ได้ลิปสติกอืม ได
เฮ้ยได้พอ้ดีเลย
เห็นไหมบอกแล้ว
ลิปสติกกับน้ำยาหยอดตานะคะไว้ข้างหน้า
อ่า นี่
แล้วก็
อืมยาดม
ยาดมยาดมคือใหญ่มากไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองจะต้องพกยาดมอันใหญ่ไปทำไมแต่ว่ามันหอม
อืม อืม
แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้ปากกาอ๋อแล้วก็
อืมจ้ะ
Duma backpack อันนี้นะคะเขาจะไม่มีซิปข้างในนะก็คือไม่ได้มีช่องใส่ซิปอะเขาจะเป็นแค่ช่องแบบ
อืม ช่อง
pocket แบบนี้นะคะซึ่งก็โอเค
อืม อืม
เนาะ
เอ็นดูเอ็นดูน่าเอ็นดู
แล้วก็เดี๋ยวเสียบ เสียบปากกาแล้วก็อันนี้แมสสำรอง
อืม อืม
นะคะ ไว้ข้างๆนี้เรียบร้อย
อ่าเนี่ยเรียบร้อยครบบริบูรณ์
ครบบริบูรณ์
อาจจะมีอะไรเติมเข้าไปนิดๆหน่อยๆอ่า
เดี๋ยวอาจจะมีเติมนิดหน่อยใช่มีแว่นกันแดดเลย แล้วนี่
อุ้ยตายน่ารักจังอืม
น่ารักมากเลย
มือไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ต้องน่ารักแหละอืม
แล้วก็ สะพายแบบข้างหน้าก็ได้
ใช่เนี่ยไงเขาก็อ้างกับแม่ไงบอกว่ามีก็เวลานั้นก็ลูกก็ไว้ข้างหน้าไงไม่ต้องกลัวอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อแบบ ใช่เวลาแบบขึ้นทูบ เวลาขึ้นทูบเวลาอยู่ในห้างหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาสะพายแบบนี้ก็ได้นะคะมันจะได้ปลอดภัยเนาะเราได้มาในสนนราคาที่
อืมอืมอืม อืมอืม
หนึ่งแสนหก หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
นะที่ช็อป เอ็ม Quartier
ที่ช็อปเอ็ม Quartier นะคะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าร้าน
ค่ะ
resale ต่างๆ คือราคาแรงมาก
อื
แต่ว่าถ้าใครแบบใจร้อนหรือว่ารู้สึกว่าอยากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
ก็ต้องยอมซื้อ resale ได้เลยนะคะ เพราะว่าเห็นเห็นใน
ใช่ใช่
Instagram อะของมาเรื่อยๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากได้ราคาที่แบบ
อืมอืมอืม
ในช็อปก็ต้องรอหน่อย
ใช่ใช่รอต่อคิวกันไปนะคะแล้วรีบไปจองเลยนะคะอ่า
นะคะ ใช่ ใช่ โอเค นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบน้องคนนี้เหมือนที่เราชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวรอชมคลิปที่ลอนดอนได้เลยนะคะ
อืม
ว่าเนี่ยเอาน้องไปใช้แล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะก็รอติดตามนะคะ
อ่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย